ช้อป เฮลท์ตี้เซ็ต ของขวัญสำหรับแม่ด้วยงบ หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวทำให้ดูว่าจะรอดหรือจะร่วง เลือดนักช้อปปิ้งมันร้อนไปหมดแล้วครับ ไป แม่ผมต้องสุขภาพดีแน่นอน เขามีราคาพิเศษอีกด้วยครับ สุดยอด มาที่นี่ของเขาลดกันแบบดีมากๆครับ ไป ช็อปเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะเกินงบ หนึ่งพัน บาทหรือเปล่า
ลูกค้ามีสมาชิก My Lotus ไหมคะ
มีแน่นอนสิครับ ทุกคนทั้งหมดคือ เก้าร้อยเก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า ผมทำสำเร็จครับผม หนึ่งพัน บาทไม่เกิน อ่ะ อันนี้ขอฝากคุณผู้ชมไว้ก่อนนะว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยจะมาช็อปที่โลตัสเนี่ยแนะนำให้สมัครสมาชิกไว้เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อช็อปสินค้าแล้วคุณจะได้ point มาเอา point นี่แหละมาเป็นส่วนลดในการช็อปครั้งต่อไป ต้องสมัครนะ อันนี้บอกไว้เลยนะครับ